ไม่ได้มาเดินเพ่นพ่านแล้วครับ
มันก็ไม่มาบอกโชคบอกลาภเลย
หมาครับเดี๋ยวอีกเจ็ดวัน ก็ได้ออกแล้วครับตอนนี้พี่หมอก็จะเดินไปเดินมานี่นะครับ น้อยบอกกันแล้วเดี๋ยวมาช่วยกันนะน้อยเอาคนเดียวไม่ไหว ให้พี่หมอช่วยขึ้นไปดูกันด้วยครับ พ่อครับหนูเอาไม่ได้จริงๆครับหนูไม่ได้อยากให้พ่อกับแม่เสียเงินนะครับ ก็เขาเรียงเรียงเรียงไว้แล้วเขาเปิดให้น้อยดูอย่างนี้น้อยก็มาบอกอย่างนี้นะพ่อเนาะ
ใช่
อุ้ย
ไม่มาบอกบ่อยหลายไม่มีตังค์ซื้อนม
มัน มันไม่ยอม มันไม่ยอมนั่นก็เลยครับก็น้อยบอกว่าให้ซื้อตัวกันตัวกันด้วยแล้วมันก็ทะลุบ้องอีกครับ
กันยังไม่อยู่เลย
อุ้ย ตอนนี้งวดนี้น้อยไม่ยอมลงครับน้อยจะอยู่จน เปิดให้หมดสามลูกเลยครับตอนนี้เปิดแค่สองลูกน้อยไม่ลงมาบอกแล้วถ้าอีกลูกมันไม่ยอมเปิดน้อยก็ไม่ลงมาครับ มันเปิดมาทีไรสองลูกแล้วเหลืออีกลูกหนึ่งน้อยก็บอกว่าเหลือลูกกลมๆอีกลูกหนึ่งไม่ยอมเปิดครับ มันเลี้ยงไว้หกลูกอะพ่อเลี้ยงเลี้ยงไว้หกลูกเลยครับกลมๆมาครับ มันเปิดแค่สองลูกน้อยก็มาบอกสองลูก มันไม่ยอมเปิดครับ มันก็สุรีสุรีกันอยู่อย่างนั้นนะเถียงกันอยู่อย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวน้อยเขียนไว้ให้สองหางนะครับ บุญบุญนะพ่อ
อะไร
วันนี้
อะไรบน
น้อยยังไม่ให้บุญนะครับให้ร่างก่อนครับ
ให้ล่าง
ครับ น้อยไปดูร่างก่อนครับ น้อยขึ้นไปเห็นมาแล้วครับ สองตัวครับแต่อีตัวมันยังไม่ยอมเปิดครับ ถ้ามันไม่เปิดน้อยไม่ยอมลงมาเนาะพ่อเนาะ
มันจะครอบไว้ทำไมมากแหละ
อีเที่ยวเนี่ยครับ ไม่รู้ครับมันเอาไว้หลอกน้อยให้มาบอกอีกมั้งตอนนี้น้อยรู้แล้วน้อยไม่ยอม น้อยไม่ยอมแล้วครับน้อยต้องรอไอ้น้อยรู้หัวแบะครับ ก็น้อยเอาไม่ได้จริงๆครับมันไม่ยอมครับน้อยไปเห็นแค่สองตัวสองตัวอีกลูกมันก็กลมไว้ครับมันไม่ยอมเปิดน้อยไม่อยากให้พ่อกับแม่เสียเงินแล้วครับน้อยไม่ได้มาหลอกครับมันเอาไม่ได้ครับนี่น้อยเห็นไหมอย่างนี้ครับ แต่น้อยเห็นสองตัวอีกนะครับอีกลูกมันยังไม่ยอมเปิดครับ น้อยจะอยู่รอดูให้มันเปิดให้ได้สามตัวครับ
ก็ ไอ้
นวดนี้
เด็กล่างเขาก็มีสองตัว
น้อย สองตัวครับมันจะเปิดถึงสามลูกถ้ามันจะเอาตัวไหนมันวงเลยครับ น้อยเห็นอย่างนี้ครับ เห็นอย่างนี้นะครับนี่น้อยเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ พอครับน้อยน้อยเห็นอย่างนี้ครับนี่ครับน้อยเห็นสองศูนย์กับสามเก้าไว้ครับแต่อีกลูกหนึ่งเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยกลมๆมันมันยังไม่เปิดครับ ถ้าสาม สามลูกนี่มันเปิดแล้วครับนี่สองลูกครับอีกลูกนี้มันยังไม่เปิดนะพ่อถ้ามันเปิดมาถ้ามันเอาไหนมันจะวงกลมเลยครับมันเอาตัวเดียวครับ พ่อเข้าใจไหมครับหนูเพิ่งรู้นี่ครับ มันจะหลอกถึงสามตัวครับแต่อีตัวเนี่ยวงกลมไว้เนี่ยครับอีตรงที่น้อยขีดขีดไว้เนี่ยครับมันยังไม่เปิดครับ ถ้ามันเปิดมันจะวงกลมเลยครับมันเอาตัวเดียวครับแล้วอีกสองตัวนี่ตัดทิ้งครับ ถ้ายังมันเอาตัวนี้ถูกนะครับที่มันวงไว้เนี่ยครับที่มัน มันยังอยู่อีกลูกกลมๆถ้ามันเอาตัวนั้น มันก็เอาตัวเดียวครับมันก็ทิ้งอีกสองตัวนี่ครับ หนูเพิ่งรู้ครับพอมันเปิดสองตัวนี้หนูก็มาบอกพ่อเลยทุกเที่ยวทุกเที่ยว พอหนูเห็นมันแง้มแง้มตัวไหนหนูก็ลงแต่เนี้ยหนูรู้แล้วหนูไม่ยอมลงมาแล้วหนูจะอยู่จนกว่ามันจะเปิดสามตัวนะครับ แต่ตอนนี้น้อยมาให้ดูอย่างนี้นะครับนี่ครับ
วันที่เท่าไรไม่เขียนวันที่
หก อย่างนี้ครับ สิบหกแล้วก็
สเอ
แล้วละเอ
นี่ครับแล้วก็
หมอมา
นี่ครับ เขียนตัวอะไรอีกครับ
แค่นั้นเหรอ
มีก็มีมีตัวเดียวนะครับเขียนยังไงครับ
บอ
ตัวอะไรครับ
อะไรมอใบไม้อะไร อะไร อะไรเขียนที่นั่นแหละอะไรอะไร
นี่ครับ นี่ครับอุ้ยไม่พออีกครับ
ไม่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรหรอก
สิบหกเมษายนโอ้ยเขียนยังไงก็ไม่ถูกไม่ถูก โอ้มันเลอะหมดแล้ว มันมันเลอะหมดแล้วมันไม่สวย มันไม่สวยนะพ่อเนาะ เดี๋ยว ทางวันนี้น้อยเอาให้ไม่ได้ น้อยจะเลิกแล้วครับน้อยไม่ไม่หาพ่อเลยครับถ้างวดนี้นะคะพ่อครับถ้าน้อยเอาให้ไม่ได้น้อยไม่มาหาพ่อแล้วครับ
ทำไมมาแล้วจะถูกหวยยัง
เลิก
ไม่มาจะได้กิน
ไงเรา
โอ้
นม
ก็มันมาก็ผิดเรื่อยน้อยให้ผิดเรื่อยเต็มหนึ่งเต็มหนึ่งแล้วพ่อจะเสีย
เอาให้ถูกเอาให้ถูก
เงินกันยังไงล่ะครับน้อยรู้แล้วมันชอบเปิดสองตัว แล้วมันก็ครอบไว้อีกตัวหนึ่ง
เขียนตามยาวดิเขียนตามยาวดิ
โอ้เขียนตามยาวเหรอครับ
เออ อ่าอย่างนั้นเลย
เขียนวันเลยแหละครับวัน
ไม่ต้องวันแล้วสิบหกก็พอเออ
สิบหกครับ
แค่นั้นเลย เออ
อย่างนี้นะพ่อเนาะ
น่าหกแปด ใช่
น้อยครับ
กว่าเขาลืมนี่ชื่อหน่วย
อุ้ยน้อยเขียนรูปหล่อไม่ได้ครับมันไม่หล่อแล้ว
อืม
หัวมันจะเบ้นครับต้องเขียนไอ้น้อยผิดจังเนาะ เขียนเลยนะพ่อเนาะ
ต้องเขียนหรอกไม่เขียน
โอ้น้อยไม่รูปหล่อแล้วครับมีแต่ไอ้น้อยหัวเบะครับ น้อย นี่ครับน้อยเห็นอย่างนี้ครับเขาเปิด ล่างครับ ล่างน้อยเห็นอย่างนี้นะครับนี่ครับน้อยเห็นมาอย่างนี้ครับนี่ครับ แล้วก็มันทำไว้อย่างนี้ครับนี่ครับ มันทำไว้อย่างเงี้ยแล้วมันก็ทำอย่างนี้ โอ้ยผิดเลย มันทำไว้อย่างนี้ครับนี่ครับ นี่ครับ เนี่ยครับมันมันตรงนี้ครับพ่อครับเนี่ยตรงเนี้ยครับตรงเนี้ยมันยังอยู่อีกลูกหนึ่งครับมันยังไม่ยอมเปิด ตอนนี้น้อยรู้แล้วที่น้อยพอน้อยเห็นมันแง้มๆแล้วที่หนูที่น้อยลงมาบอกพ่อบอกแม่นะครับที่ผิดแต้มหนึ่งผิดแต้มหนึ่งอีกลูกมันไม่เคยเปิดเลยครับที่น้อยมาบอกว่ามันยังไม่เปิดอีกลูกหนึ่งนะครับ น้อยรู้แล้ว เพราะถ้ามันเปิดสามลูกเนี่ยครับนี่มันยังอยู่ตรงเนี้ยกลมไม่ลูกนะครับเนี่ยมันครอบไว้ครับที่น้อยไปดูเมื่อเช้าเนี่ยครับ ถ้ามันเปิดลูกนี้ มาสามลูกเนี่ยครับหนึ่งสองสามนี่ครับถ้ามันเปิดมันเอาตัวไหน ถ้ามันเอาสองศูนย์มันก็วงสองศูนย์ตัวเดียวไปเลขกลางครับพ่อครับเข้าใจยังครับ น้อยเข้าใจแล้วตอนเนี้ย ถ้ามันไม่ยอมเปิดลูกนี้อีกน้อยไม่มาแล้วครับ น้อยจะรอดูครับมันวงวงวงไว้เนี่ยน้อยไม่ทำให้ดูหรอกเนาะ พ่อรู้ไหมครับเนี่ย
ไม่ต้องทำหรอกมันเดี๋ยวมันเลอะ
ครับมันวงไว้เนี่ยครับลูกวงไว้เนี่ยครับเนี่ยครับมันวงกลมไว้เนี่ยครับวงกลมไว้เนี่ยเหรอครับเนี่ยมันวงไว้เหลืออีกลูกหนึ่งครับเนี่ย เหลืออีกลูกหนึ่งครับมันยังไม่ยอมเปิดถ้ามันไม่เปิดงวดวันที่สิบสามสิบสี่นี่มันบอกว่าจะเปิดหมดเลยครับถ้ามันเอาตัวออกเลขกลางตัวเดียวครับ น้อยรู้แล้วครับ บุญบุญน้อย บุญน้อยยังไม่ให้นะครับ
ยังยังไม่ต้องให้หรอกเพราะว่าไม่รู้
ครับแต่น้อยเห็นเป็น งวดเดียวครับมีเจ็ดกับเก้าครับ บุญนะครับมีเจ็ดกับเก้าครับแต่ยังน้อยยังไม่รู้เขาจะเอาตัวไหนใส่ เดี๋ยววันที่สิบสามน้อยจะมาให้ รีบ บุญครับวันที่สิบสามและสิบสี่นะครับพ่อคอยดูนะครับถ้ามันเปิดลูกนี้ถ้ามันเอาลูกนี้น้อยก็จะลงมาบอกครับถ้ามันไม่ยอมเปิดน้อยไม่ลงมาแน่นอนครับ วันวันที่สิบสามสิบสี่เนี่ยครับสองวันเนี่ยครับ เพราะมันวนไว้น้อยรู้แล้วครับตอนนี้น้อยไม่ลงมารับ ให้ร้อนยังไงน้อยก็จะอยู่ครับมาบอกพ่อบอกแม่ครับ
ร่วมกลางเลย
กินมาตั้งหลายงวดแล้วเนาะพ่อเนาะ
สายเมื่อไรล่ะ
ก็แต้มเดียวแต้มเดียวครับ
นี่
งวดงวดนี้ให้แทง
พ่อตัวนี้สี่ร้อยอยู่
ห้าสี่มันน้อยให้
เนี่ย
ให้ให้กันสี่หกมันก็ออกสามหกครับ
มันให้
น้อยเอาไม่ได้ครับข้างบนก็น้อยให้งวดนี้เก้าหนึ่งแปด มันก็ผิดอีกครับ อ้อแม่ครับหนูเอาให้ไม่ได้ครับเที่ยวนี้หนูจะไม่ยอมลงครับถ้าเที่ยวนี้ถ้าไม่ถูก น้อยจะหยุดให้ก่อนครับเดี๋ยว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 พ่อพ่อแม่แม่เสียเงินครับ ว่าไม่ใช่ไอ้น้อย ให้ตัวเดียวให้ตัวเดียวตอนนี้มาให้เยอะแยะน้อยรู้วิธีมันแล้วครับมันหลอกน้อยได้น้อยก็จะหลอกมันมั่งแล้วครับ ตอนนี้มีกุมารตั้งหลายคนนะพ่อขึ้นไปอยู่บนนู้นเดี๋ยวหนูจะชวนกันอยู่ครับ ชวนกันอยู่บนนู้นนะครับไม่ลงแล้วรู้มันแล้วครับมันจะบอกจะเปิดวันที่ สิบสามสิบสี่ครับให้เขา เขาจะเล่นกันครับเขาจะเล่นสงกรานต์กันเขาเดี๋ยว
ไม่เปิดก่อนนั่น
เขาไม่เปิดครับจะเปิดวันที่สิบสามสิบสี่ครับ
สิบสามเนี่ยสิบสี่สิบสามก็เริ่มลงละ
ก็ ก็หวยมันหวยมันออก
สิบสี่เขาก็เล่นสงกรานต์ละ
ก็เขาไม่ยอมมาครับหนูจะทำไงครับหนูไม่ใช่คนหมุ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 นเองนี่ครับก็เขา เขาบอกอย่างนี้หนูก็ไปฟังมาอย่างนี้ครับ
เลขอะไรบ้างอะเนี่ยมันบังมือบัง
มี ครับมี หวยน้อยวันที่สิบหกเมษายนนะครับเลขกลางสองศูนย์แล้วมันวงเขาไว้ครับอีกลูกไม่รู้ตัวอะไรครับหนูเห็นมาแค่สองศูนย์กับสามเก้าครับเห็นมาแค่นี้ครับ เห็นมาแค่สองศูนย์กับสามเก้าครับเลขกลางครับเดี๋ยวถ้ามันเปลี่ยนยังไงวันที่สิบสามสิบสี่น้อยจะลงมาบอกอีกทีนึงครับเพราะมันวงไว้อย่างนี้ครับเหลืออีกตัวตัววงตรงนี้ครับมันยังไม่ยอมเปิดครับว่าพ่อแม่แม่ครับน้อยรู้แล้วครับมันใช้วงทีหนึ่งสามตัวข้างบน ก็วงทีสามลูกเหมือนกันครับมันจะเปิดให้ดูแค่สองตัวสองตัวที่น้อยให้กันไว้หางหางหนึ่งนะครับน้อยรู้แล้ว มันเอาแต่อีตัวที่วงไว้ครับบอกทีหลังทีหลังแล้วก็พอน้อยลงมาก่อนก็ผิดแต้มหนึ่งผิดแต้มหนึ่งคร บ เอาแค่นี้นะครับ นี่หวยน้อยครับ
ครับ
วันที่สิบสามสิบสี่น้อยจะลงมาบอกพร้อมข้างบนสามตัวบนสองตัวล่างครับ ถ้าผิด เดี๋ยวน้อยจะลงมาบอกใหม่ครับ น้อยเห็นแค่สองศูนย์กับสามเก้าครับ งวดนี้ครับ เลขล่างงวดวันที่สิบหกเมษาครับ ไม่ให้พ่อกับแม่เสียเงินนะครับ ถ้ามันไม่เปิดน้อยก็ไม่ลงครับ น้อยจะอยู่อย่างงู้นนะครับ หนูอยู่ก็ที่กองฉลากนะครับ ไม่ยอมลงมาครับ
ครับ
เขาเปิดน้อยจะลงมาครับ น้อยไปแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อครับ
ไอ้นมไม่กินอีกซ้ำ
โอ้ย